แจกสูตรชาเขียวมัทฉะแบบบรรจุขวดค่ะสำหรับขวดนี้ได้น้ำชาเขียวมัทฉะ 200 ml ต้นทุนเฉพาะน้ำอยู่ที่ 12 บาทเอง เอาไปขาย 30 บาทก็กำไร 2 เท่าแล้วนะคะ ลองทำกินทำขายได้สบายๆเลย พี่เจใช้ชาเขียวมัทฉะของ KC Interfood ค่ะ หาซื้อง่ายมากเลยออนไลน์เยอะแยะ เราไปทำกันเลย ตักผงชาเขียวมัทฉะ 2 ช้อนชาลงไปในน้ำร้อน 60 ml ปกติชาเขียวมัทฉะเขาจะละลายยากใช่ไหมคะ แต่ของ KC Interfood นี่ละลายง่ายมากเลยค่ะ คนนิดเดียวผงมัทฉะก็ละลายเลยค่ะ เติมนมข้นหวาน 20 ml และนมข้นจืด 10 ml เราสามารถปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณของนมข้นหวานนะคะ นมทั้งสองชนิดให้เราผสมกันก่อนเท จะทำให้เราเทง่ายขึ้นค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เติมนมสดลงไป 100 ml ค่ะ และคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้ง แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ เทชาเขียวลงไปในขวด 200 ml ค่ะ ถ้าใครอยากทำมากกว่านี้ ให้เราคูณสูตรเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ สูตรนี้เก็บไว้ในตู้เย็นตลอดจะอยู่ได้ 4-5 วันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ